หน้าอกของฉันมันเจ็บมากกับไซส์นี้
มันไม่ใช่ชุดที่ฉันแต่พวกคุณสักหน่อยนี่ช่วยไม่ได้ มันเป็นชุดของฉันนะ
นี่เป็นชุดแบบเดียวกับของคุณโทกะ
ทำไมคุณถึงใส่ชุดนั้น ในเมื่อคุณมีชุดอยู่แล้ว
อืม น่าสงสัย
ยังไงซะ มันจะเป็นการต่อสู้ของเรา ดังนั้นอย่ามาขวางทางฉัน
ฉันแล้วล่ะฉันแล้ว อย่าโหมมากเกินไปล่ะ
วันนี้ฉันต้องเอาชนะมันให้ได้เลย
ตอนนี้ฉันยังเข้าไปไม่ได้ ฉันจะอธิบายการดำเนินการนี้ให้ ฉันอยากให้ทุกคนอยู่ในตำแหน่งที่ฉันบอก และกระจายวัสดุที่ฉันให้คุณจากทุกด้าน
ฮะ แค่นั้นงั้นเหรอ
นั่นคือทั้งหมดที่เหลือฉันจะเป็นคนจัดการเอง มันเกือบจะถึงเวลาแล้ว พิกัด
พิกัด แบ่งปันแล้ว
ไปเลย วัสดุ
พวกมันกำลังรวมตัวกันที่เป้าหมาย เราไม่ได้สิ้นเปลืองวัสดุเหล่านี้ไปใช่ไหม
มันมีความหมายมากกว่าที่จะทิ้งมัน
เออ มันไม่แม้แต่จะสร้างความเสียหายให้เลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่างเป็นแผนที่โง่จริงๆ
ไอออนบวกทั่วไป
มันเป็นเรื่องปกติ ฮะแค่ดูเท่านั้น
ฮะ
สิ่งนี้แหละที่ฉันจะแสดงให้ดู สังเคราะห์ สังเคราะห์งั้นเหรอ
วัสดุกำลังรวมตัวกัน
เหมือนกองขยะรวมตัวกันเลย
นั่นมันกลายเป็นเหมือนหนามเหล็กแทงมังกรลม นั่นมันกำลังร่วงลงมา ฉันทำมัน โอ้
พี่ชายในที่สุดคุณก็ทำได้
ใช่แล้ว มันได้ผล พี่น้องสุดแสบ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่ามันตายหรือยัง
คุณคิดว่าอย่างไร
มา มันยังมีชีวิตอยู่แม้ว่ามันจะสูญเสียปีกข้างหนึ่งของมันไปแล้ว มันยากจริงๆ มันกำลังมา พลังทำลายล้างอะไรกันเนี่ย
ถึงแม้จะรับบาดเจ็บสาหัสแบบนั้นก็ตาม
เราจำเป็นต้องคิดแผนของเราใหม่โทกะ
ก็จะถึงแล้วแต่มาคิดเรื่องต่อไปกันดีกว่านะ อืม ฮารุ
พี่ชาย
มาจบมันไปในคราวเดียวกันเถอะ
พี่ชาย ไปกันเถอะ
ทั้งที่เรามาช่วยแท้ๆ
เกลียดที่จะยอมรับมัน แต่ฉันไม่คิดว่าฉันสามารถรับการต่อสู้นี้ได้
แต่พอมองดูพี่น้องเหล่านั้นจริงจังแล้ว พวกเขาเหมือนจะสนุกกันมากๆเลย
ผู้ที่สนุกกับมันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด